วันนี้งานเข้าค่ะเพื่อนๆ งานนี้เหมือนขี่ช้างไล่จับตั๊กแตนเลยค่ะ โจทย์ก็คือหาจุดรั่วของน้ำที่หยดลงบนฝ้า จนทะลุมาที่พื้นให้เจอ ซึ่งหน้างานนี้มีช่างเคยซ่อมมาแล้วถึง 2 ครั้ง แต่ก็ยังหาจุดที่รั่วซึมไม่เจอ ได้ฟังแบบนี้ฝนใจคอไม่ดีเลยค่ะเพื่อนๆ พอเปิดดูด้านบนก็พบว่าช่างที่เคยมาซ่อมเอาแผ่นฝ้าชนิดทนร้อนที่มีฟอยล์สีเงินๆนะคะรองจุดที่รั่วซึมไว้ ซึ่งแรกๆนะคะ พอเขาปิดฝ้าไปมันก็ไม่มีรอยหยดน้ำลงมาจากฝ้าให้เห็นนะคะ แต่พอนานๆเข้าน้ำที่มันรั่วซึมสะสมต่อเนื่องก็ค่อยๆ สะท้อนอาการให้เห็นและรั่วทะลุฝ้าจนหยดลงพื้นแบบนี้เลย งานของเราวันนี้ก็คือหารอยรั่วของท่อน้ำให้เจอค่ะ จึงจะปิดฝ้าทาสีแล้วก็ส่งงานได้ ก็สกัดไปเลยสิคะรออะไร ช่างก็สกัดอยู่นานค่ะ เห็นรอยความชื้นอยู่หลายจุดนะคะ แต่ก็กว่าจะหาจุดที่มันรั่วเจอ ก็ทำเอาช่างหมดแรงเลยค่ะ จุดเล็ก ๆ ที่เราตามหาวันนี้เจอแล้วค่ะเพื่อนๆ แต่เพื่อนๆดูแผลที่เปิดออกมานะคะ เกือบทั้งแผงเลย พรุ่งนี้ก็ซ่อมสิคะรออะไร บ้านใครที่ห้องน้ำชั้นบนรั่วซึมจนหยดลงบนฝ้าแบบนี้ มีวิธีการแก้ไขยังไงบ้างมาแชร์กันค่ะ